สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอดมินทางช่อง Chomkhong Channel ก็มีเรื่องราวต่างๆ ในแวดวงบันเทิง วงการหมอร้องหมอลำ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าค่ะ มื้อนี้แอดมินก็สิหยิบยกเอาเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหค บอสนกพงศกร มาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่านั่นล่ะค่ะ สำหรับมื้อนี้เรื่องราวที่สินำมาเว้าฮอดเว้าถึง นั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีไปกับทางคณะหมอลำเสียงวิหคมากๆ เลยล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้เองหมอลำเสียงวิหค เพิ่นก็ได้มีการเดินสายออกงาน แล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลงหลายต่อหลายคนคอยส่งกำลังใจให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคอยู่ตลอดเลย ซึ่งหลายๆ คนก็ได้มีการติดตามนะคะ ว่าในแต่ละมื้อหมอลำเสียงวิหค เพิ่นสิได้ไปทำการแสดงอยู่ทางใดแหน่ จั่งซี้เนาะค่ะ ซึ่งบอสนกเองก็เคยมีการได้ออกมาอัปเดตอยู่คือกันค่ะ ว่าในปีนี้หมอลำเสียงวิหคก็มีคิวงานจ้างเข้ามาหลายๆ งานนั่นเองค่ะ แต่บอสนกเองก็ยังคงมีการอัปเดตต่อค่ะ ว่าก็ยังคงมีมื้อว่างอยู่ สามารถเข้ามาจ้างงานเพิ่มเติมได้ ประมาณนี้แหละเนาะค่ะ ซึ่งในตอนนี้คิวงานของหมอลำก็มีไปฮอดปีหน้าเลยนะคะ สำหรับปี 2566 แฟนๆ แฟนคลับแฟนเพลงหลายๆ คนก็สามารถรอติดตามได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางแอดมินก็สินำออกมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนได้รับชมรับฟังกันค่ะ อย่างล่าสุดก็สิเห็นได้ว่ามีการอัปเดตออกมาว่า มีเจ้าภาพมาจ้างงานหมอลำคณะเสียงวิหคนั่นเองค่ะ ได้มีการเว้าถึงผ่านทางหน้าแฟนเพจเฟซบุ๊กหมอลำเสียงวิหคค่ะ โดยการโพสต์ที่มีเนื้อความว่า ขอบพระคุณท่าน สท.พ่อผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่านครับ ชมฟรีสอดแจ้ง 3 กุมภาพันธ์ 2566 งานบุญประจำปี วัดถ้ำสุวรรณคูหา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู หมอลำเสียงวิหค หมอลำดี ราคาถูก ผลงานเกินราคา คุ้มค่าท่านเจ้าภาพ ต้องหมอลำเสียงวิหค และนี่ล่ะค่ะ ก็คือข้อความที่ทางคณะหมอลำเสียงวิหค เพิ่นได้โพสต์ผ่านทางหน้าแฟนเพจเฟซบุ๊กเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้มีการเว้าถึงงานที่สิมีขึ้นในจังหวัดหนองบัวลำภูนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นงานชมฟรีสอดแจ้งเลยค่ะ แล้วก็ยังมีการชื่นชมคณะหมอลำเสียงวิหคนำเนาะค่ะ ว่าเฮ็ดการแสดงได้เกินราคา แล้วก็คุ้มค่าแฮงค่ะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่หลายต่อหลายคนเฝ้ารอและดีใจไปกับทางคณะหมอลำเสียงวิหค ที่ได้มีการอัปเดตออกมาเนาะค่ะ การันตีได้เลยค่ะ ว่างานนี้คนต้องหลายและอัดแน่นกันอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นงานที่หลายๆคนได้ติดตามกันผ่านหน้าแฟนเพจเฟซบุ๊ก จั่งใดพ่อแม่พี่น้อง แฟนๆ แฟนคลับ แฟนเพลง ก็สามารถรอติดตามกันได้ สำหรับงานที่จังหวัดหนองบัวลำภูในเทื่อนี้ รวมถึงมาลุ้นกันนะคะ ว่าสิมีไลฟ์สดกลุ่มปิด ให้แฟนๆ ที่อยู่ทางไกลได้รับชมกันบ่ ซึ่งเฮาก็ได้เห็นกระแสตอบรับที่ดีจากเจ้าภาพที่ได้มีการชื่นชมทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนาะค่ะ ก็น่าสิเป็นกำลังใจที่ดีเลยสำหรับการลุยงานต่างๆ เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดเฮาก็ต้องมารอติดตามกันว่า ในปีนี้รวมไปถึงปี 2566 หมอลำเสียงวิหค เพิ่นสิได้มีการไปทำการแสดงอยู่ไส อยู่ทางใดแน่ เดี๋ยวทางแอดมินก็สินำมาเว้าฮอดเว้าถึงกัน การันตีได้เลยค่ะ ว่าคุ้มค่าเกินราคาอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้แอดมินทางช่อง Chomkhong Channel ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ FC ของทางคณะหมอลำเสียงวิหค บอสนกพงศกรค่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่อง Chomkhong Channel ค่ะ ขอให้พี่ๆ ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง ตลอดปีและตลอดไปค่ะ สุขสำบายดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ